มารีแคปชั่นสุดจุก โดนโยงถึงแฟนเก่าหลัง กันบอกอยากเป็นเพื่อน โดนจับตามองอีกครั้งสำหรับเรื่องราวอดีตคนเคยรักกันอย่างกัน ณภัทรและมารี เบิร์นเนอร์หลังฝ่ายชายนั้นหนุ่มกันออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวความรักเก่าและปิดท้ายว่าตนนั้นอยากเป็นเพื่อนกับมารีรวมถึงอยากไปออกรายการของมารีแต่รู้ว่าเขาเกลียดผม ล่าสุดมารีโพสต์รูปลงอินสตาแกรมแล้วเป็นภาพจากเพลงใหม่ของดานาฟินที่เธอรับบท เอ็ม วี แคปชั่นว่าเจ็บแล้วต้องจำนะเอารู้เปล่าไปดู เอ็ม วี กันเร็ว แฮชแท็กเจ็บแล้วจำ ขณะที่นักร้องสาวดาแอนดฟินเข้ามาคอมเมนต์ว่านางเอกเรื่องเอาเรื่องบอกเลย งานนี้ไม่วายโดนชาวเน็ตจับโยงเรื่องราวเข้าหากันอีกจนได้ว่านอกจากโปรโมทเพลงแล้วแคปชั่นจุกๆแบบนี้ก็ยังสื่อถึงคนรักเก่าอีกด้วยหรือไม่